สวัสดีครับชาว YouTube ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปตรวจการบ้านกันใช่ไหมลูก
Noah
No วันนี้เราไปตรวจการบ้านน้องคอกี้
Cookie is boy girl
Girl
ดู
ไม่ดุ
ถึงไม่มีเจอในคำ
อ๋อไม่มีเจอเราไปได้ใช่ไหมน้องคอกี้วันนี้เจ้าของมาส่งการบ้านครับ แล้วผมจะสวมบทบาทน้องหมาพัฒนาไปถึงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไป ติดตามชม
I need to die my it's a hot
It's a hot ได้หมอน
ที่อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆเหรอ
อ่า
นี่ต้องอ่าได้หมอน โอเคสวัสดีค่ะ bye bye เดี๋ยวไปโชว์ตรวจการบ้านพร้อมกันครับ
Yeah, yeah.
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ มาได้อยู่บ้านนี่นั่งไวไหมครับ แบบหยุดปุ๊บสมมติจะนั่งเลย ถ้าอยู่บ้านไม่มีปัญหาเพราะเปลี่ยนสถานที่มีเสียง
ที่อาจจะตื่น
ครับไม่มีปัญหาครับเช็คเฉยๆครับ โอเค พร้อมแล้วสั่งได้เลยนะครับ
เก่งมาก
อันนี้นับเท่าไหร่เนี่ย
สิบ
อันนั้นมันกระดิกมันลุกปุ๊บเรากลับที่เดิมก่อนครับกลับที่เดิมปุ๊บแล้วเรารอรอวนไป circle อ๋อนี่ก็เลยตกใจว่าเอ๊ะจะทำไงกันต่อกันดีไม่ได้รอได้อ่าสติสตังหายหมดเดี๋ยวเราซ่อมด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราต่อด้านหลังเนาะที่เจ้าแคนเหมือนกันนะเธอเนี่ยจะเอาแมงวันให้ได้เลยเราครบสิบก็กลับได้เลย
ได้ค่ะ เก่งมาก
ด้านหน้าต่อเลยครับ
คอย
ถ้าเขาไม่ลุกอะใช้ได้
เก่งมาก นมเย็น เก่งมาก
โอเคตาผมบ้างตรวจการบ้านหน่อยเหมือนสติสตังมันแบบดูแบบไอ้ไม่
หายไปหายไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูผมดูบทบาทแทนครับเราจะรู้กัน คอย เก่งมากคอย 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 รอบแรกอีกหน่อร่วมมือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองรอบสองนะ คอย เก่งมากคอย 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 ไม่ คอยเก่งมากคอย คอย คอย ไม่เป็นไรครับ อีนี่ดิ แกนี่ดึงเงียบใช้ได้เลยนะตัวเล็กมันใช้ได้เลยนะ คอย คอย เอาเนี่ย นี่ก็ได้นี่หว่าแต่แก